ฮะมาใครคะ
ไม่ได้มาหาใครแต่มาปล้นนี่
ฮะมาปล้น พี่อยากได้ได้พี่เอาไปให้หมดเลยนะ
แน่นอนอยู่แล้วมาปล้นเดี๋ยวให้หมดเดี๋ยว เรียบร้อยเม็ด
เอ้าพี่อีไปแล้วเหรอ
เอออยู่ทำไรอ่ะนายข้องแล้ว
แล้วพี่แหล่ดีแล้วไม่แล้วว่าเอาอะไรได้เลยมั้ง
เดี๋ยวหมดแล้วไปกดแล้วหมดแล้วเดี๋ยวแกเว้นต้องอีได้มาหมดแล้ว
พี่แหล่ดีๆที่ตามตายพาตายไรยันว่าที่เอาอะไรได้เลยมั้ง
ไม่ไปแล้วหมดแล้วไม่มีอะไรแล้วที่เอาได้ แค่นี้แหละไปละ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่อย่างไรนี่ นี่พี่มีเลยนี่
ไอ้แบบนี้เลย เอาของวะเดี๋ยวอย่าทุ่งก่อน
ไม่ต้องใส่ตุ้งก็ได้เลย
ไม่ได้ต้องใส่ทุ่งก่อน อืมเดี๋ยวทุ่ง ขอบใจนะน้องไปละได้แล้ว
ฮะ ไม่เอาตรงลง ไอ้หูวะ